ดูอะ ไม่ต้องขาย ถ้ามันมาตั้งแต่ยังวันมันก็ขายได้เนี่ยขายทุเรียนมันขายดี อันนี้มันขายไม่ได้แต่มามืดไง ทุเรียนบ้านนั่นแหละ ไม่มีหมอนหรอก
เฮ้ย ได้นะ แม่
เนี่ยทำไมลูกแตกๆอะโอ้ใครนี่ ดูกวางไม่ได้ดูแล้วแยงจนเละหมดเลย เนี่ยเนื้อเนี่ยเนี่ยดูดิ แยงจนเละหมดเลยไม่ดูไม่ได้ทัน
นี่อยู่ว่าเนี่ยไม่เอามาเอา ไปทีละ ดีเว้ย
เนี่ยเลือกเอาอะ
那个过来，
เลือกจะกินลูกไหนก็เอาไป
สีดอกหมดเท่าไหร่สี เอามาสี
เนี่ย
กับหมดเท่า
นี่ทำไมไม่เอาลูกนี้อ่ะนี่ลูกนี้ไง
ลูกนี้ก็
เออเนี่ยลูกนี้ เนี่ยดูลูกนี้เสียดายมากเลยเดี๋ยว เนี่ยเอา20 บาทพอไม่ต้องชั่งนี้เอาเนแซนี่ เนี่ยดูที่ใครแยงจนนั่นเลยเอา20 บาทพอลูกนี้เอา20 บาทอ่ะ ฮะ
เม เอ้ย เจ้า ยังอยู่อยู่นี่น่ะ
มันแต่ใครแย่งกันนั้น
เอ้ย
กินได้ไม่เสีย มันเนี่ยแมลงเนี่ย เดี๋ยวนี้แมลงที่บินน่ะมันเข้า
เอามาแล้วเลย ใช้ได้เลยมันสวย
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก็นี่ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการขายของ เอาของในสวนมาขายนะคะ นี่ค่ะ ขอจบคลิปด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอปิดท้ายด้วยการโชว์ทุเรียนหนึ่งสเต็ปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย